ครับวันนี้ผมก็มานะครับจอดรถที่สนามบิน พาณิชย์นะครับนครศรีธรรมราชนะครับแต่ว่าที่นี่เก่งครับ ที่นี่ครับจอดครับไม่เก็บเงินนะครับ ที่ นครศรีธรรมราชครับ เวลาเร่งด่วนนะครับบริเวณนี้ก็ เต็มไปด้วยนะครับเต็มไปด้วยรถ ได้ข่าวมีโครงการจะอัปเกรดที่จอดรถเยอะๆนะครับ ไม่เก็บเงินนะครับ ย้ำไม่เก็บเงิน นะครับเดี๋ยววันหลังผมจะไปสุราษฎร์นะครับสุราษฎร์ก็ไม่เก็บเงินเหมือนกันนะครับ นะเราไปทุกที่เลยนะครับลองดู แต่มันมีบางที่ครับที่มันเก็บเงินเพราะอะไรครับเพื่ออะไร ก็โอเคนะครับสถาน ก็ได้ข่าวว่าที่นี่ก็จะมีการปรับปรุงนะพัฒนาลานจอดรถให้ รับโบอิ้งใหญ่ๆด้วยนะครับแล้วก็รับ ที่จอดรถที่กว้างๆกว่านี้นะครับ เห็นได้ว่าที่นี่ก็ จะจอดรถนะครับเวลาไฟบินมาเยอะๆนะก็ไม่สามารถที่จอดได้ต้องไปจอดที่ใต้ต้นไม้ไกลๆนะครับ